สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ขยาย เดี๋ยวผมตีมาให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็มี Villager เยอะแล้วนะครับไอ้ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ คนนี้ไม่เกี่ยว นี่ครับก็มีประมาณนี้นะครับ ผมก็ขยายไปได้ เท่าไหร่แล้ว มีแค่นี้เองเหรอ ห้าตัว ไม่ มันต้องมีเยอะกว่านี้สิผมว่า นู่นไงเห็นไหมวิ่งอยู่นู่น มานี่เร็ว เร็วมานี่มานี่ นี่ไงครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้ คนหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวต่อไป เราไปปลูกชูการ์เคนกันนะครับ เราก็มีเหล็กอยู่นะครับ ทางเดียวน่าจะ ไม่สองทางดีกว่านะครับ โอเคข้ามมาสองทางเลยนะครับ ส่วนเหล็กก็หาจากในถ้ำนี่แหละโอเคเดี๋ยวเราไปตักน้ำกันดีกว่านะครับ นี่ตักน้ำมาเลย ตักน้ำมาสองทาง แล้วก็เดี๋ยวเราไปหา พื้นที่ในการปลูกชูการ์เคนดีกว่านะครับ จะปลูกกันตรงไหนดี ผมอยากปลูกใกล้ๆหมู่บ้านน่ะดีนะครับ เดี๋ยวเราปลูกกันตรงนี้เลย แล้วก็ เอาไงดี ขุดร่องตรงนี้ไปเลยนะครับ โอเคแล้วก็ใส่น้ำแบบนี้ เมื่อเราใส่น้ำเสร็จแล้วเราก็ เอาต้นชูการ์เคนมาปลูกเลยครับ ไม่รู้ว่ามันจะโตให้หรือเปล่านะ แต่ก็น่าจะโตแหละการที่เราจะทำ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมไปขอ ที่คราฟไว้นั่นก่อน ไอ้บล็อกอาชีพอะ โอเคครับทุกคน ผมเจอแล้วนะครับ คือมันต้องใช้ ชั้นวางหนังสือด้วยนะครับ ซึ่งหมายความว่า เราก็ต้องไป หาวัวนะครับ ใช่ เราต้องหาหนังวัวมา เดี๋ยวผมก็จะหาเอาแถวๆนี้แหละ ไม่รู้ว่าจะมีให้หรือเปล่านะครับ ลองดู อันนี้เป็นแกะนะครับ เดี๋ยวขอเอา ที่ตัดขนแกะขึ้นมาก่อนนะครับ นายขอตัดขนแกะหน่อย ครับ ขอบคุณครับ อุ้ย นั่นใช่ไหม นั่นแหละใช่จริงๆด้วย โดดน้ำลงมาเลยนะครับ นี่แหละที่เราต้องการ นายมานี่เลย เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้หนังเหรอ นายจะไปไหนมานี่ก่อน เอ้า อะไรของเขาเนี่ย นี่ได้หนังมาแล้วนะครับ 1 อัน มันจะพอไหมครับเนี่ย 1 อัน หาเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เป็นแกะ พอดี ขอตัดหน่อยนะครับ ขอตัดคนแกะหน่อย โอเค ตัดมาเลย อีกตัวหนึ่งนะครับ นายจะวิ่งไปไหนมาดิ โอเค ขอบคุณครับ ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับ ในชีวิตจริงนะ ไม่รู้ว่ามันจะเข้าไมค์ นี่ไง ไม่รู้มันจะเข้าไมค์หรือเปล่านะครับ เสียงฝน ผมก็จะอัดอยู่ดีอะ โอเค 2 อัน ขอบคุณครับ โอเค หนัง ขอบคุณครับ ไม้อะไรมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ขออนุญาตขุดนะครับ มีเห็ดด้วย ทุกคน เจอตรงนี้อีก2ตัวนะครับ โอเค ขอนั่งหน่อยครับ ตัวนี้ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ โอ้ ไม่ใช่ว่ามันจะได้ทุกตัวนะครับ ที่เราฆ่าไป คือมันมีบางตัวที่ได้ไม่ได้นะครับ ข้างหน้ามีอีกนะครับ มีอีก ข้างหน้ามีอีก มันต้องได้สักตัวแหละ ได้มา1นะครับ ได้มา2ได้มาอีก2 โอเค ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับ เรารีบไปแล้วก็ รีบนอนกันดีกว่า พอดีเลยเรามาเช็คชาวบ้านนะครับ แต่ก่อนเรามีเท่าไหร่นะ เตียง 1 2 3 4 5 เรามีอยู่ 6 เตียงใช่ไหม 6 เตียง 1 2 3 4 5 6 7 8 เรามีอยู่8เตียงเนาะ แล้วก็ผมก็เพิ่มมาเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 เหมือนกันนะครับ เนี่ยเราก็ได้ชาวบ้านมาประมาณนี้นี่แหละ เดี๋ยวเราก็ต้องรีบนอนกันละ นอนเลย ทุบเตียงออกด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะคราฟบล็อกอาชีพ เราก็ต้องคราฟสมุดน่ะ เฮ้ย เสียงซอมบี้ ได้ยินกันไหม แต่ยังไงผมว่าเราก็ต้องใช้ไอ้นั่นนะครับ ใช้กระดาษ โห ไม่มีวี่แววว่าจะโตเลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ นี่นะครับ อันนี้คือที่ตัดขนแกะของเรานะ ผมก็มาตัดเอานี่แหละ ไปทำเตียงนอน แล้วก็ตัดรอบๆหมู่บ้านบ้างนะครับ นี่ก็ผมก็ไม่อยากเลี้ยงเยอะหรอกนะครับ เดี๋ยวมันจะแหลกเอา นี่นะครับ มันก็จะมีแบบรอบๆหมู่บ้านอย่างนี้มานะครับ ผมก็จะ ตัดเอาแบบนี้ โอเค ตัดแบบนี้นะครับ ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย 25แล้วนะครับ เราอยากขยายหมู่บ้านให้มันใหญ่นะครับ แล้วก็เพิ่มเตียงไป แต่ผมยังนะครับ ตอนนี้คือมันจะแหลกมากๆนะครับ ถ้าเราขยายเยอะเนาะ เดี๋ยวเราเก็บของพวกนี้ไปก่อนนะครับ เรามีเนื้ออยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเผาเนาะ เอา เผาเหล็กยังไม่เสร็จเลยเผาเนื้อแล้วเดี๋ยวเราเผาเหล็กไปก่อน เดินตามคลองไปก่อนนะครับ เพื่อไปหาต้นชูการ์เคนเนาะ มันจะมีให้เราเหรอวะเนี่ย <laughs> ไม่น่ามีนะครับเนี่ยผมว่า มีเฉยเลยครับผมนี่ไง <laughs> ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีให้นะครับ ตรงนั้นผมเห็นอีก 2ต้นนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกัน เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย น้องกบใช่ไหม เฮ้ย ทำไมครับเรามีกบแล้วนะครับ นี่กระโดดได้ด้วย สวัสดีเจ้าน้องกบ แล้วเรามาขอไอ้นี่หน่อยนะ ขอต้นชูการ์เคนหน่อยนะ โอเคขุดมาครับ ได้มากี่อันละ ยังน้อยอยู่เลยอ่ะ 9 อัน โห ผมว่าเรากลับกันดีกว่านะครับ กลับไปหมู่บ้านกันนะครับ ก็เจอแกะแล้วนะครับ คนแก่นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปครับบล็อกอาชีพกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ว่าจะคราฟได้หรือไม่ โอ้ได้มา3อันพอดีเป๊ะๆครับได้นะครับ นี่ไงบล็อกอาชีพของเรา มีใครสนใจทำงานไหมครับ ฮัลโหล คนสนใจทำงานอยู่ไหนเอ่ย อ้าวหายนะเนี่ย นายมานี่เลยเข้ามาในนี้เร็ว เข้าไปเลย เข้าไปกันครับไปเลยนะครับ เข้าไปเลยนะครับ เข้าไปครับ เข้าไปเลย ผมก็จะอุดไว้ <laughs> เราอุดไว้เลยนะครับ นายไม่มีให้ ไม่เอา ไม่เอา นายจะออกไปเหรอ นายขายอะไรเนี่ย สมุดเอนชาร์ที่ผมจะมาหาก็คือ Fortune 3 นะครับ โอเค เรามาเริ่มหากันเลยนะครับ ตัดไปตอนที่หาเจอเลยแล้วกันนะครับ ไป ลุย โอ้โห pickaxe ผมพัง เอ้ย ขวานผมพังไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะครับ ผมยอมแพ้เลยจังหวะนี้ <laughs> ทำไมมันหายากจังวะ ผมหามานานแล้วนะครับเนี่ย อ๋อ แล้วก็ผมก็ได้เอาเตียงแล้วก็ ต่อบันไดขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวลงมาครับขวานแป๊บนึง เอาซะขวานผมพังเลย แต่ก็ยังไม่เจอนะครับ หายากจริง เดี๋ยวเรามาหากันต่อเลยนะครับ นายขอ fortune หน่อยสิ fortune หรือ mending ก็ได้ อันไหนอันหนึ่งอะ <laughs> อะไรวะเนี่ย นายเร็ว โอ้ทำไมมันหายากอย่างนี้เนี่ย ดูดิ อันนี้ขอเถอะ เอ้าจบแล้วชีวิตเนี่ย จบแล้ว เพื่อน ขอ ไม่ได้อีก มาขอ fortune สักอันเถอะ knockback 2โอ้ย ไม่เอา นาย <laughs> เราต้องการ fortune อะ เดี๋ยวนาย ชิป fortune 1 เอาทำไมนายไม่เอา fortune 3มาให้เรา ปึ๊บ อะไรท้าย อ่านว่าอะไรวะ ไม่รู้นะครับ โอ้โห นายใจร้ายกับเรามากเลยนะ รู้ไหม โอ้โห สมุดมารัวๆเลย โอ้โห สมุดอีกแล้ว โอ้โห สมุดหลายรอบแล้วนะ เออทำไมนายไม่เอาไอ้นี่มาทำไมนายเอาดึกไปให้เรา เมื่อกี้เป็นขุดเร็วดึงนะครับเนาะ ก็มีแต่ enchant ดีๆนะครับ แต่ว่าเป็นค่าสถานะ1หมดเลย อันนี้3ว่ะ ยังดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเอา fortune กันก่อน ไม่ fortune ก็ไอ อันนี้ เอ้า เข้าคายดาบได้ด้วยเหรอ เอ้า โอ้ เปลี่ยนอาชีพ <laughs> โอ้ย ปวดหัวเลยนะจังหวะนี้ อยู่ๆก็เปลี่ยนอาชีพเฉยเลย โอ้โห ไป ยอมแพ้แล้ว <laughs> ยอมแพ้แล้วเนี่ย อยู่ๆก็มาเปลี่ยนอาชีพกัน กำลังหาดีๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวขอคราฟเตียงก่อนนะครับ น่าจะต้องเพิ่มประชากรมา คราฟได้กี่เตียงเนี่ย ได้10เตียงเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดมากเลย มานายไม่มีนี่ใช่ไหม เราจะวางให้หมดเลย คืออันนี้เราต้องทุบออกนะครับ ถ้าเราไม่ทุบมันจะวางเตียงไม่ได้ไง นี่ไง ใช่ไหม มันวางเตียงไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนไปเป็นพื้นปกติ แบบนี้ มันถึงจะวางเตียงได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะวางให้หมดนี่เลยแล้วกันนะครับ โอเค วางไป ทุบออก เอาเยอะๆไปเลย โอเค เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ เหลือ2เตียง เราก็ทุบอันนี้ออก เอ้า ไม่ใช่ เราทุบออก โอเค แล้วเราก็ใส่ดินลงไป แบบนี้ อันนี้ทุบออก แล้วก็วางเตียง โอ้ ขาดอีกเตียงหนึ่งก็ครบ อ๋อ รักกันแล้ว รักกันแล้ว 2คู่เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูจังหวะเขารักกันนะครับ นี่ เอาอีกเตียงหนึ่งนะครับ มันจะได้พอดีกันไง ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สาม สี่แล้วเนี่ย ห้าแล้วเนี่ย 7แล้ว โอเค พอ ใกล้หมดเลย ข้ามมาเตียงเดียวพอนะครับ แล้วเราก็วางลงไป นี่เป็นไง อ๋อ พวกนายไม่รักกันแล้วอ่ะ นี่ไง นี่ไง เฮ้ย เขารักก็รับรักเขาหน่อย อย่างนั้นแหละ นี่สวย ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมยอมแพ้ละ เดี๋ยวเราเอาเก็บไว้ก่อน โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปปลูกชูการ์เคน เยอะๆแล้วก็หาหนังวัวมานะครับ ให้ได้พอประมาณหนึ่งก่อนนะครับเรา มาหากันต่อนะครับ อันนี้คือทรัพยากรของเราไม่อำนวยนะครับ ก็คือต้นชูการ์เคนนี่แหละ กระดาษนั่นแหละ